มีเงินแสน
อืม ครับ
ถ้าลืมเงินเอาไว้นี่โอ้โหนะคะคิดหนักด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
เงินถึง สองแสน บาททีเดียวสำหรับหนุ่มที่เป็นช่างรับเหมาคนหนึ่งนะคะไปลืมเอาไว้บนเก้าอี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
เก้าอี้ที่อยู่หน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ แน่นอนนะคะ หายอย่างไร้ร่องรอย แต่ต้องประกาศเลยนะคะว่าใครเอากระเป๋าที่มีเงินบรรจุอยู่ สองแสน บาทที่ถูกลืมทิ้งไว้ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ไป ให้เอามาคืนด่วนถ้าเอามาคืนจะไม่ติดใจเอาความแต่ถ้าไม่เอามาคืนถูกแจ้งความดำเนินคดีอย่างแน่นอน
อืม ครับ
เขามีหลักฐานกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้อย่างน้อยก็สองตัวด้วยกันหนึ่งตัวนั้นเป็นของสำนักงานเทศบาลเอง แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นของสถานกงสุลสหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่เขาติดตรงไว้ตรงบริเวณดังกล่าวเพราะฉะนั้นหลักฐานมีอย่างแน่นอนนะคะขอประกาศเตือนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหนุ่มรับเหมาก่อสร้างคนดังกล่าวที่ไปลืมกระเป๋าทิ้งไว้โอ้โหนะของมันลืมกันได้นะคะใครจะอยากไปลืมใช่ไหมคะตั้งสองแสนกว่าบาทเนี่ยคือคุณปฏิพลอุศนีกนกค่ะก็เลยต้องไปแจ้งความต่อเจ้าที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกเชียงใหม่นะคะก็บอกว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเพิ่งจะไปเบิกเงินมาจะเอาเงินไปจ่ายให้กับลูกน้องเป็นค่าแรงค่ะแล้วก็ขึ้นไปติดต่อที่สำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่บังเอิญว่าไปลืมเอาไว้นะคะโอ้โหแหมต่อไปก็คงจะต้องท่องเอาไว้ในใจเลยนะคะว่ามีเงินอยู่ในตัว
อืม ครับ อืม ครับ
สองแสน บาทนะลืมไม่ได้นะคะซึ่งในส่วนนี้ก็เลยมีการประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำหรับคนที่เอากระเป๋าของคุณปฏิพลอุศนีกนกไปค่ะ